สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่แปลงนาข้าวครับอ่านะฮะ จังหวัดพิจิตรอ่าเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววรรณาสุดใจค่ะ
อ่าพี่วนาสุดใจนะครับพี่วนาสุดใจแปลงนาข้าวของพี่กำลังออกรวงเลยเนาะนะครับใบเขียวใบใหญ่ใบสวยเลยทีเดียวครับนะนะครับติดปัญหานิดเดียวครับช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลเรื่องน้ำแล้วก็มี ข้าวดีดข้าวเด้งวัชพืชบ้างนะครับแต่ต้นข้าวสมบูรณ์ครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของ นะครับอีกรอบหนึ่งครับพี่วนานะครับแปลงนี้กี่ไร่ครับ
สิบแปดไร่ค่ะ
สิบแปดไร่
ค่ะ
สิบแปดไร่ข้าวพันธุ์อะไรพี่
จัสมินค่ะ
จัดมินนะครับปีนี้พิเศษ เอาอะไรมาฉีด
โฟร์ทีค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งพี่
สองค่ะ
ฉีดไปสองครั้ง
ค่ะ
แน่นอนก็แสดงว่าไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรกเนาะ
ค่ะ
อ่าฉีดไปสองครั้งแล้วพอเราฉีดไปสองครั้งแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนเราใช้ปุ๋ยกี่ลูก
แต่ก่อนใช้ปุ๋ยสิบแปดลูกขึ้นค่ะ
ก็คือไร่ละลูกอะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ ใช้โฟร์ทีนี่ตอนนี้ยังใช้ปุ๋ยไม่ถึงสิบลูกค่ะ
อู้ประหยัดลงเยอะเลยยอดเยี่ยมเลยนะครับถ้าประหยัดแล้วมันทำให้เราได้ผลลัพธ์ของต้นข้าวสวยๆแบบนี้ถือว่าโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่าโอเคนะนะครับ แล้วพวกยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงอะไรเงี้ยได้ลดไหม
ยาฆ่าแมลงก็ลดค่ะ
อืม
เพราะว่าใช้มีใช้ยาหนอนกอ เพราะว่าน้ำมันน้อยมีใช้ยาหนอนกอช่วยอย่างเดียว ตัวอื่นเราไม่ได้ใช้
อืมแต่ปกติปกติเราต้องใช้ไหมล่ะ
ไม่มีใช้ ใช่ มันต้องใช้
อืม
พวกยาเชื้อรามั่งอะไรมั่ง แต่ทีเนี้ยพอฉีดแล้วต้นข้าวไม่เป็นไรเราเลยไม่ได้ใช้ค่ะ
อืมยอดเยี่ยมเลยก็แสดงว่ามันก็ประหยัดทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ลดเคมีไปได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับใบข้าวสวยงามมากครับรวงโอเคเลยล่ะนะครับปกติสิบแปดไร่นี่ได้ข้าวประมาณเท่าไหร่ครับของเดิมของเดิม
ค่ะ ของเดิมอยู่ที่สิบห้าเกวียนไม่เคยขาดอะค่ะ
อืมประมาณนี้เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่าปีนี้จะได้สักเท่าไหร่เพราะว่าใกล้จะเกี่ยวแล้วเนาะนะครับลักษณะต้นข้าวก็ยังใบเขียวต้นแข็งสมบูรณ์ดีครับรวงยาวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสมบูรณ์เลยทีเดียวอ่ะขอบคุณพี่สุวรรณามากแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังนะครับในส่วนของนวัตกรรม โฟร์ ที นะครับรอบหน้าคิดว่าจะใช้อีกไหมครับ
ใช้ค่ะ
อ่ามั่นใจแล้วเนาะรอบนี้ครับขอบคุณพี่สุวรรณามากวันนี้
ค่ะ
ณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ